สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาย่าง ของน้ำตกครับ
ตกมันก็จะเป็นสุดท้ายมันจะเป็นเหว
อ๋อมันอย่างน้ำน้ำน้ำเยอะ
เยอะเออ
อ๋อ
เขาเล่นน้ำ
ขอบคุณครับผม
ที่เล่นน้ำ
วันนี้เรามาที่น้ำตกคลองพูลเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับพี่น้องครับ ก็อุดมสมบูรณ์แห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา ย่างเลาะชมธรรมชาติพี่น้องครับ เพราะว่าผมสิมักธรรมชาติแห้งเลยนะพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับ ด้านล่างก็คือลำธารครับพี่น้อง <coughs> ไหล หยดไหลยองพี่น้องครับ นี่แหละธรรมศาสตร์ของป่าพี่น้อง โดนๆที่ว่าสิมี สิมีภาพบรรยากาศการเดินป่าแบบนี้ครับ เพราะว่าชีวิตจริงผมนี่ก็เป็นคนมักป่ามักเขาพี่น้อง ก็ถือว่าคนที่ผิดปกติ มักป่ามักเขาเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องครับ พี่น้องครับโอ้เขาพี่น้อง ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาปกปักรักษาลูกหลานเด้อ เราขึ้นไป ตามมามามิ มามาไหม เฮ้ย <coughs> เสียมาขันน้ำขา
Jullie hebben echt allebei zwaar.
ธรรมศาสตร์พี่น้องครับ <laughs> โอ้ มีคนต่างชาติด้วย ก็สั่งต่างชาติก็เยอะอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวเราย่างไปย่างไปพี่น้อง ค่อยๆย่างไปพี่น้องครับ <coughs> โอ้ธรรมชาติแห้งพี่น้อง ธรรมชาติมากเลยครับ ระวังเหมือนเด้อพี่น้อง ค่อยๆจับนะ เดี๋ยวครับจับลงไปครับพี่น้องครับ ค่อยๆย่างพี่น้อง ครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นลำธารพี่น้องครับ น้ำตกลำธาร ตอนนี้ผมก็กำลังไต่ตามหินพี่น้อง <laughs> เดินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอสุดยังพี่น้องครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสุดยังเนี่ย เราน่าจะเดินไปอีกพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตกเลย เอาย่างอีก พี่น้องย่างอีกเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว เบิ่งป่าเบิ่งป่า ฝรั่งเพิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นถ่ายเอารูปพี่น้อง ภาษาอังกฤษเขาเขาเอิ้นหยัง Photo fish fish photo แม่นบ่ ฝรั่งไทยป่ะ <laughs> โอ้พี่น้อง ป้าเนี่ยน่ะนี่นั่นป้าเนี่ย เบิ่งป้าเบิ่งป้า เดี๋ยวไปฮอดต้นน้ำตกแล้วครับ พี่น้องครับ มีแห้งเลย โอ้ผมอาจย่างฮอดนี่แล้วครับพี่น้องครับ ย่างฮอดอ่าง นี่พี่น้อง ฝ่ายย่างไปไปแล้ว มีแห้งเลย โอ้ฝรั่ง ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำไหลกว่านี้พี่น้อง นี่ก็ที่เข้าหน้าฝนแล้ว พี่น้องครับ เอาย่างกลับเนาะ บ่ต้องไปสุดแล้ว ไป ขึ้นนี่ เหี้ยแตกเหี้ยแตนเลยวะ ถือว่าผจญภัยที่นี่ เดินไปเดินไป <laughs> โอ้เหี้ย ป่าดิบชื้น โอ้มีเติบด้วยพี่น้องนี่ เล็กหน่อยฝรั่งไหลน้ำตามๆมีพี่น้อง โอ้มูนี่บ่ใหญ่ยังเนาะ ขันจังขันจังมันลูกลูกหลานเฮาก็เอาไม้แสกฟาดพี่น้องเออ <laughs> แม่นบ่เตี่ย เออหมู่นี่บ่ย้านหยังอีหลีเนาะ น้ำเลิกบ่เลิกโดดอย่างเดียวบ่เอ้ย พี่น้อง <laughs> ตามมื่นแล้ว เออบ่ย้านเนาะสูเนาะ กดกดสุดยอดสุดยอด <laughs> กด เอ้ย ไปพี่น้องลงมาแล้วครับ ตัวซ้ำนี่ละลงไปละ อ้าวลงไป ยังไปมาสุดต่อพี่น้องเนี่ย นี่แห้ง <laughs> เงี้ยแตกเงี้ยแตกหมดเลย เอาออกไปปาก ปากอุทยานครับ ตอนนี้ฮอด ปากอุทยานเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ เงี้ยแตกเงี้ยแตนหมดพี่น้องครับ ออกมาแล้วครับพี่น้องครับไปบ่ฮอดพี่น้อง มันไก่ <laughs> คลิปหน้าว่ากันไหมครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ